คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณเผลอผลักคนออกไป ด้วยนิสัยบางอย่างที่ไม่มีใครพูดถึง เมื่อเราอายุมากขึ้นเราติดกิจวัตรบางอย่าง ที่เราคุ้นเคยและทำเป็นประจำทุกวัน แต่บางพฤติกรรมอาจกลายเป็นจุดบอดเงียบๆที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์โดยไม่รู้ตัวเลย มันส่งผลต่อครอบครัวเพื่อนหรือคนแปลกหน้า ในคลิปนี้เราจะเปิดเผย สิบสอง พฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำให้คุณดูไม่น่าคบโดยไม่รู้ตัว และทำให้คนรอบข้างค่อยๆถอยห่างไป คุณควรดูจนจบเพราะข้อมูลทั้งหมด จะมาพร้อมเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้จริง เพื่อให้คุณปรับเล็กน้อยและดึงความมั่นใจกลับมา สร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงและดูน่านับถือขึ้น เปลี่ยนทั้งวิธีที่คนอื่นมองและตัวคุณเองรู้สึก ข้อ หนึ่ง ละเลยการดูแลความสะอาดส่วนตัว สัญญาณหนึ่งที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงตัวคุณ คือการดูแลความสะอาดหรือการขาดมันไป นี่คือสิ่งแรกที่คนอื่นจะสังเกตได้เสมอ แม้เขาไม่พูดตรงๆเพราะเกรงใจหรืออึดอัด สัญญาณที่เห็นได้ชัดเช่นเสื้อผ้าเก่าๆ ที่ใส่ซ้ำหลายวันมีรอยเปื้อนหรือยับเยิน ผมที่มันเยิ้มพันกันหรือไม่ได้หวีเลย เล็บยาวเกินไปมีคราบหรือดูไม่สะอาด หรือกลิ่นตัวที่ตามติดแบบไม่พึงประสงค์ แม้ดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆสำคัญมาก การดูแลความสะอาดไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาด แต่มันสะท้อนถึงการเคารพตัวเองเช่นกัน เมื่อหนุ่มสาวเราดูแลตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติ ทั้งเพราะแรงกดดันจากสังคมและความภูมิใจ แต่พออายุมากขึ้นแรงอาจน้อยลงตามเวลา กิจวัตรเดิมๆก็หลุดไปและอาจคิดว่าช่างมัน สำหรับเรามันอาจดูเรื่องเล็กน้อยไม่สำคัญ แต่สำหรับคนรอบตัว มันเห็นได้ชัดเจนมาก คนใกล้ตัวเช่นเพื่อนญาติหรือหลานๆ มักไม่พูดตรงๆเพราะกลัวคุณเสียความรู้สึก แต่คุณจะสังเกตได้จากพฤติกรรมเล็กๆ เช่นเขานั่งห่างขึ้นคุยน้อยลงหรือรีบกลับ มันสะท้อนว่าเขารู้สึกอึดอัดกับบางสิ่ง เรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับความสวยหรือความหล่อ แต่เกี่ยวกับความเคารพตัวเองเป็นหลักสำคัญ ถ้าคุณละเลยเรื่องนี้มันสื่อว่าคุณหมดพลังใจ และหยุดใส่ใจตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวเลย สิ่งนี้จะส่งผลต่อท่าทีคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว บางคนอาจอบอุ่นน้อยลงหรือพูดน้อยลง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักแต่เพราะเขารู้สึกห่าง ในทางกลับกันแค่เสื้อสะอาดสะอาดเรียบร้อย ผมหวีเรียบเล็บตัดสั้นและกลิ่นหอมสะอาด มันบอกว่าฉันยังดูแลตัวเองอยู่ทุกวัน ฉันเคารพตัวเองและเคารพคนรอบตัวด้วย การดูแลตัวเองเป็นเหมือนการเชิญให้คนเข้ามาใกล้ เห็นว่าคุณยังสดใสน่าอยู่ใกล้ และยังมีพลัง เป็นรากฐานที่ดีของการสร้างสายสัมพันธ์ ข้อ สอง พูดโดยไม่คิดหรือขาดการไตร่ตรอง เมื่ออายุมากขึ้นเรามักรู้สึกกล้าที่จะพูดมากขึ้น กรองในใจที่เคยเตือนว่าอย่าพูดแบบนี้เลย เริ่มเบาลงและรู้สึกว่าอยากพูดตามใจ คุณอาจคิดว่าแค่พูดตรงๆไม่ได้ทำร้ายใคร หรือบอกตัวเองว่าฉันอยู่มานานพอแล้ว การพูดตรงๆฟังดูดีแต่บางครั้งสร้างปัญหา เพราะเส้นบางๆระหว่างพูดจริงใจกับพูดแรงเกินไป คุณอาจติคนอื่นเรื่องรูปร่างวิธีเลี้ยงลูกหรือชีวิต แล้วบอกว่าพูดตรงๆเฉยๆเท่านั้นเอง หรือพูดว่าเดี๋ยวนี้คนแพ้ง่ายเกินไปอีกแล้ว แต่การพูดตรงๆโดยขาดความเมตตา มักฟังดูเหมือนการติหรือวิจารณ์แรงเกินไป และคนฟังจะไม่ค่อยพูดตรงๆกลับมา แต่พวกเขาจะค่อยๆถอยห่างไปเองเงียบๆ เขาอาจติดต่อคุณน้อยลงหรือคุยน้อยลง หรือทำให้บทสนทนามีแต่เรื่องผิวเผินเท่านั้น ทางออกง่ายๆ คือหยุดคิดก่อนพูดเสมอ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ไหม มันพูดด้วยความเมตตาหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจลองคิดว่าถ้ามีคนพูดแบบนี้กับหลานคุณ คุณโอเคไหม ถ้าไม่ก็ควรเปลี่ยนคำพูดใหม่ การพูดด้วยเมตตาและความจริงใจ จะทำให้คุณน่าคบและได้รับความเคารพจริง ๆ เมื่อคุณเลือกคำพูดที่สร้างความสัมพันธ์ คนฟังจะรู้สึกใกล้ชิดและอยากฟังคุณต่อไป นี่แหละครับพลังของคำพูดที่นุ่มนวลและจริงใจ ข้อ สาม ใส่เสื้อผ้าที่ไม่พอดีตัวแล้ว ความคุ้นเคยมักทำให้เราสบายใจเกินไป เช่นการกินอาหารเดิมๆใส่เสื้อผ้าเดิมๆ หรือใส่ชุดเก่าที่คุ้นเคยมาหลายปีแล้ว แต่การแต่งตัวแบบเดิมอาจดูไม่ใส่ใจตัวเอง กางเกงที่หลวมเกินไปจนดูรุงรัง เสื้อที่รัดเกินไปหรือดูตึงจนไม่สบายตา รองเท้าที่สึกกร่อนหรือเสื้อผ้าล้าสมัยมาก ทั้งหมดนี้ส่งสัญญาณถึงคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว แม้ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่เขาสังเกตได้แน่นอน และสิ่งนี้มีผลต่อภาพลักษณ์ของคุณทันที ไม่ใช่ว่าต้องแต่งตัวตามแฟชั่นหรือให้ดูเด็ก แต่การใส่เสื้อผ้าที่ดูเรียบร้อยและพอดีตัว จะทำให้คุณดูสดใสและภูมิใจในตัวเอง เสื้อผ้าที่สะอาดเรียบง่ายและเข้ากับตัวคุณ บอกให้โลกเห็นว่าคุณยังดูแลตัวเองเสมอ เมื่อคนเห็นผู้สูงวัยแต่งตัวดูดีและสะอาด เช่นเสื้อสเวตเตอร์เรียบๆที่เข้ารูปพอดี หรือรองเท้าที่ดูใหม่และไม่ขาดรุ่ย มันสร้างความนับถือในใจคนที่มองทันที เพราะเขามองเห็นความตั้งใจของคุณ ไม่ใช่เรื่องราคาเสื้อผ้าเลยแต่คือความใส่ใจ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่นเปลี่ยนกางเกงเก่า เป็นกางเกงแบบใหม่ที่พอดีตัวมากขึ้น หรือเลือกเสื้อที่ทำให้หน้าดูสดใสขึ้น จะช่วยเปลี่ยนวิธีที่คนมองคุณทันที พวกเขาจะเห็นคุณเป็นคนที่ยังมั่นใจ น่าเคารพและดูสดใสขึ้นกว่าเดิม ข้อ สี่ ขัดจังหวะหรือพูดแทรกบ่อยเกินไป เมื่ออายุมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากมาย และเราอยากเล่าสิ่งที่เจอมาให้คนอื่นฟัง เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราอยากแบ่งปันบทเรียน แต่บางครั้งความอยากพูดก็ล้นจนเกินไป คุณอาจขัดจังหวะเพื่อนหรือพูดแทรกทันที หรือเผลอพูดยาวๆโดยไม่ปล่อยให้คนอื่นพูด จนบางครั้งรู้ตัวทีหลังว่าเราพูดนานเกินไป นิสัยแบบนี้แม้ตั้งใจดีแต่ทำให้คนอึดอัด เพื่อนหรือครอบครัวอาจไม่พูดตรงๆ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเขาติดต่อมาน้อยลง หรือเวลาคุยกันจะพยายามรีบคุยแล้วรีบจบ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อาจรู้สึกห่างเหิน เมื่อการคุยกันดูเอียงไปด้านเดียวเกินไป เขาก็จะเงียบและเริ่มถอยออกมาเงียบๆ ทางแก้คือง่ายมากแต่ได้ผลจริงๆ คือการฟัง ถามคำถามปลายเปิดแล้วรอฟังอย่างตั้งใจ ปล่อยให้ช่วงเงียบเกิดขึ้นโดยไม่ต้องรีบตอบ อย่าพยายามเติมทุกช่องว่างด้วยความคิดเห็น เมื่อคุณเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้พูดและแชร์ เขาจะรู้สึกว่าเขาสำคัญและอยากพูดกับคุณ ยิ่งคุณฟังมากขึ้นคนจะยิ่งอยากเข้าใกล้คุณ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อยากได้คนฟังจริงๆ การสร้างสมดุลระหว่างพูดกับการฟัง จะทำให้คุณเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างวัย สร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้งและน่าจดจำมากขึ้น ข้อ ห้า บ่นเด็กสมัยนี้อยู่บ่อยๆ มันมักเริ่มจากการสังเกตเล็กๆ น้อยๆ เช่นเห็นวัยรุ่นก้มหน้าเล่นมือถือเงียบๆ หรือผู้ใหญ่รุ่นใหม่ทำสิ่งที่คุณมองว่าแปลก คำบ่นอาจหลุดออกมาในวงข้าวหรือการคุยเล่น แต่ถ้าทำบ่อยเกินไปมันส่งสารลบทันที คนรุ่นใหม่จะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจพวกเขาเลย และมองว่าคุณไม่สนใจโลกที่เขาอยู่จริงๆ มันเหมือนการบอกว่าคุณยังยึดติดกับอดีต ไม่ยอมเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงของสังคม ทุกยุคสมัยคนรุ่นเก่าก็มักคิดแบบเดียวกัน ว่ารุ่นใหม่ขาดความขยันหรือความอดทน แต่ถ้าวิจารณ์บ่อยเกินมันสร้างกำแพงใจ ทำให้คนรุ่นใหม่ค่อยๆถอยห่างอย่างเงียบๆ เขาอาจไม่กล้าพูดหรือขอคำแนะนำจากคุณ เพราะรู้ว่าคุณจะมองแบบลบหรือวิจารณ์แรง ทางแก้คือเปลี่ยนจากการบ่นเป็นการถาม เช่นจากที่เคยพูดว่าเด็กสมัยนี้สบายเกิน ลองถามว่าทุกวันนี้ยากง่ายแค่ไหนสำหรับคุณ คำถามแบบนี้จะเปิดบทสนทนาใหม่ๆ และทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าคุณใส่ใจจริงๆ การเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นคือสิ่งสำคัญ เมื่อคุณแสดงความเข้าใจและเปิดใจฟัง เขาจะรู้สึกสบายใจและขอคำแนะนำได้เสมอ นั่นคืออิทธิพลที่ยั่งยืนกว่าการบ่นแน่นอนครับ ข้อ หก พูดถึงสุขภาพมากเกินไป เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมเป็นเรื่องสำคัญ คุณอาจอยากแบ่งปันเรื่องราวการเจ็บป่วยต่างๆ เช่นไปหาหมอมาหรือผลตรวจสุขภาพล่าสุด เป็นเรื่องปกติที่อยากแชร์กับเพื่อนหรือญาติ แต่ถ้าพูดบ่อยเกินไปมันจะทำให้เหนื่อยใจ บางครั้งรู้สึกเหมือนคุยกันในห้องรอหมอเลย โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ที่ยังเข้าใจไม่ลึก เขาอาจรู้สึกหนัก หรือไม่รู้จะตอบยังไงดี สุดท้ายเขาอาจเริ่มถอยห่างอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะไม่แคร์แต่เพราะมันหนักเกินไป แน่นอนคุณควรพูดถึงสุขภาพเมื่อจำเป็น คุณสมควรได้รับความเห็นใจและการรับฟัง แต่ต้องรู้จังหวะและเลือกพูดในเวลาที่เหมาะ เมื่อพูดเรื่องสุขภาพแล้วควรเปลี่ยนเรื่องบ้าง ถามถึงชีวิตหรือสิ่งที่เขาสนใจบ้างเช่นกัน เล่าสิ่งดีๆที่ทำให้บรรยากาศสดใสขึ้น เช่นหนังสือดีๆหรือเรื่องตลกที่เจอมา ชีวิตเรามีอะไรมากกว่าผลตรวจสุขภาพ การพูดคุยที่หลากหลายทำให้คนน่าอยู่ใกล้ เขาจะรู้สึกดีและอยากคุยกับคุณมากขึ้น ข้อ เจ็ด ยึดติดกับความเชื่อเก่าๆ เมื่ออายุมากขึ้นเรามักยึดถือบางสิ่งแน่นขึ้น ความเชื่อหรือวิธีคิดที่คุ้นเคยในอดีต อาจกลายเป็นสิ่งที่เรายึดติดมากเกินไป คุณอาจรู้สึกว่าคุณเห็นอะไรมามากกว่า และมั่นใจว่าวิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าปิดกั้นมุมมองใหม่ๆเกินไป มันจะทำให้บทสนทนากับคนอื่นตึงเครียด คนฟังอาจรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วอึดอัด เพราะไม่ว่าพูดอะไรก็ถูกค้านกลับทุกครั้ง คุณอาจพูดว่าฉันอยู่มานานฉันรู้ดีที่สุด หรือบอกว่าสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ประโยคแบบนี้ฟังดูเหมือนปิดใจทันที แม้คุณไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็ตาม คนรอบข้างโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ จะเริ่มเงียบหรือค่อยๆถอยห่าง เพื่อเลี่ยงการปะทะหรือความอึดอัดใจ ทางแก้คือเปิดใจรับฟังมุมมองใหม่ๆ แม้คุณมีประสบการณ์มากแต่โลกเปลี่ยนไปเร็ว การยอมรับสิ่งใหม่ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่แปลว่าคุณมีความยืดหยุ่น และเรียนรู้ตลอดเวลา เมื่อคุณฟังด้วยใจเปิดคนจะอยากคุยกับคุณ และรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งได้จริงๆ ข้อ แปด ทำตัวเหมือนไม่มีทางเลือก เมื่ออายุมากขึ้นหลายอย่างอาจดูยากขึ้น คุณอาจเผลอพูดว่าทำไม่ได้หรอกบ่อยๆ หรือพูดว่ามันเกินความสามารถเราแล้ว แม้บางเรื่องคุณยังทำได้แต่กลัวจะพลาด เลยขอให้คนอื่นทำแทนโดยไม่ได้พยายามก่อน การพูดแบบนี้บ่อยๆ อาจทำให้คนรอบข้าง รู้สึกว่าคุณไม่อยากพยายามหรือขาดแรงใจ ครอบครัวอาจเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเป็นภาระหนัก เพื่อนๆก็อาจเหนื่อยกับการต้องช่วยอยู่เสมอ ทางแก้คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ง่ายๆก่อน เช่นลองทำสิ่งที่ไม่เคยลองทำด้วยตัวเอง ถ้าพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้พยายาม ทุกครั้งที่คุณลงมือทำมันสร้างความมั่นใจ และทำให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณยังเข้มแข็ง ถ้าต้องขอความช่วยเหลือจริงๆ ก็ควรถามด้วยความขอบคุณและชัดเจน การรักษาความมั่นใจแบบนี้จะทำให้คุณดูดีขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกว่าเดิมด้วย ข้อ เก้า เดินหรือเคลื่อนไหวโดยไม่ระวังรอบข้าง เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวจะช้าลงหรือระวังน้อยลง บางครั้งคุณอาจหยุดเดินกลางทางกระทันหัน หรือยืนขวางทางในที่คนพลุกพล่านมากๆ เช่นในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือทางเดินแคบๆ คุณอาจไม่ทันสังเกตว่าคนอื่นต้องหลบคุณ หรืออาจเผลอเดินตัดหน้าคนโดยไม่ตั้งใจ สิ่งเหล่านี้แม้ดูเล็กน้อยแต่สร้างความรำคาญได้ คนรอบข้างอาจไม่พูดตรงๆแต่รู้สึกอึดอัด บางครั้งเขาอาจถอนหายใจหรือเดินเลี่ยงคุณ เมื่อเกิดบ่อยๆ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ตึงขึ้น และทำให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่เป็นมิตรอีกต่อไป ทางแก้คือฝึกสังเกตและระวังรอบตัวมากขึ้น เมื่ออยู่ในที่สาธารณะพยายามเดินชิดด้านข้าง หยุดพักในที่ที่ไม่ขวางคนอื่นเดิน หรือหมั่นมองรอบๆว่าคนอื่นเดินทางไหน สิ่งเล็กๆแบบนี้แสดงถึงความเกรงใจ และทำให้คนรู้สึกสบายใจเวลามีคุณอยู่ใกล้ มันยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและน่ารักด้วย ข้อ สิบ พูดมุกหรือเรื่องตลกที่ไม่ทันสมัยแล้ว อารมณ์ขันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับทุกวัย แต่บางครั้งมุกตลกเก่าๆ หรือหยอกแรงเกินไป อาจไม่เหมาะกับยุคปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เคยทำให้คนหัวเราะในอดีต อาจทำให้คนอึดอัดหรือเงียบไปในตอนนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่แตะประเด็นอ่อนไหวมากๆ บางครั้งคุณอาจคิดว่าแค่ล้อเล่นเฉยๆ แต่คนฟังอาจไม่รู้สึกขำหรืออาจเสียใจเลย คุณอาจสังเกตได้จากสีหน้าหรือความเงียบลงทันที ถ้าเกิดบ่อยๆ คนจะค่อยๆถอยห่างคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ทางแก้คือลองปรับมุกตลกให้เบาขึ้น เน้นเรื่องเล่าแบบน่ารักหรือหยอกแบบพอดีพอดี หรือเล่าเรื่องขำๆที่เกี่ยวกับตัวเองบ้าง สิ่งนี้จะทำให้คุณดูน่ารักและเข้ากับคนง่ายขึ้น และคนจะรู้สึกสบายใจเวลาพูดคุยกับคุณเสมอ ข้อ สิบเอ็ด ทำตัวเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เมื่ออายุมากขึ้นหลายอย่างอาจทำได้ยากขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าอะไรๆก็ดูซับซ้อนเกินไป หรือบางครั้งแค่กลัวว่าจะทำพลาดแล้วอาย เลยพูดว่าช่วยทำให้หน่อยได้ไหม หรือฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยจริงๆ แม้จริงๆคุณยังทำได้แต่ขาดความมั่นใจ ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ คนรอบข้างอาจเหนื่อยใจ รู้สึกว่าต้องคอยช่วยเหลือตลอดเวลาเลย บางครั้งเขาอาจรู้สึกว่าต้องเป็นผู้ดูแลคุณ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ดูไม่เท่าเทียมกัน ทางแก้คือลองทำสิ่งเล็กๆด้วยตัวเองก่อน แม้จะยากหน่อยแต่แค่ลองก็มีค่าแล้ว ทุกครั้งที่คุณพยายามมันสร้างความมั่นใจขึ้น และทำให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณยังแข็งแรง ถ้าต้องขอความช่วยเหลือจริงๆก็ไม่ผิดเลย แต่ควรขอบคุณและแสดงความตั้งใจจะพยายาม แบบนี้จะทำให้คุณดูเข้มแข็งและน่าเคารพขึ้น ข้อ สิบสอง ยืนยันว่าตัวเองถูกเสมอ เมื่อผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากๆ เรามักมั่นใจในความคิดและมุมมองของตัวเอง คุณอาจพูดว่าเชื่อฉันสิฉันรู้ดีที่สุดแล้ว หรือบอกว่าฉันอยู่มานานพอจะเข้าใจหมดแล้ว แม้คุณมีประสบการณ์เยอะจริงๆก็ตาม แต่ถ้ายืนยันว่าตัวเองถูกเสมอมันทำให้คนอึดอัด เพราะคนรอบข้างจะรู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์พูดเลย หรือกลัวว่าทุกคำพูดจะถูกค้านทันที ถ้าเกิดบ่อยๆ คนจะเริ่มเงียบหรือถอยห่าง เพื่อหลีกเลี่ยงการถกเถียงหรือบรรยากาศตึงเครียด ทางแก้คือเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง แม้คุณมีประสบการณ์มาก แต่ยังมีอะไรให้เรียนรู้ คุณอาจพูดว่าน่าสนใจนะเล่าเพิ่มอีกหน่อยสิ หรือถามว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง แบบนี้จะทำให้บทสนทนาดูร่ารักและสบายใจขึ้น และทำให้คนอยากคุยกับคุณมากกว่าเดิมแน่นอน การยอมรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ คือความฉลาดจริงๆ และทำให้คุณน่าคบและน่าเคารพยิ่งกว่าเดิมครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางทบทวนตัวเองกับเราวันนี้ เราได้พูดถึง สิบสอง พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นมองคุณ และส่งผลต่อความสัมพันธ์เมื่ออายุมากขึ้น ตอนนี้ได้เวลาหยุดคิดและทบทวนตัวเองแล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้บ้างหรือเปล่า มีข้อไหนที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย แล้วคุณคิดว่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนอะไรเป็นอย่างแรก ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลย บอกเราหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ และคุณจะนำไปใช้กับชีวิตจริงอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคน และทำให้เราสร้างเนื้อหาดีๆ ต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่มีประโยชน์แบบนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า